แผนคือเข็มทิศและหัวใจสำคัญของการปฏิบัติราชการ ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 กันยายน 2563 ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานคร กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดประชุมชี้แจงเรื่องแผนปฏิบัติการ และระดมแนวความคิดในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะ การจัดทำแผนปฏิบัติราชการดังกล่าว ประกอบด้วยแผนงานโครงการตามยุทธศาสตร์กรมประชาสัมพันธ์ และแผนงานบูรณาการจำนวน 22 โครงการ ซึ่งพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานได้มีการวางกรอบการดำเนินงาน โดยให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ทันสมัย สื่อสารให้กลุ่มเป้าหมายรับรู้เข้าใจ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ นอกจากนี้ให้มีการใช้สื่อที่หลากหลาย ทั้งสื่อโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียง สื่อกิจกรรม และสื่อโซเชียลมีเดีย ยึดหลักการสื่อสารที่รวดเร็ว ถูกต้อง และประชาสัมพันธ์เชิงรุกทุกรูปแบบ เนื้อหาการสื่อสารสามารถที่จะสื่อสารให้กลุ่มเป้าหมายเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ภายใต้แนวคิด ชาวนาชาวสวนฟังรู้เรื่อง สามล้อเครื่องฟังเข้าใจ และเกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างเต็มที่
พิเศษวิธีอะไรก็ไม่รู้แหละ